มาเริ่มต้นข่าวแรกกันในวันนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ โดยมีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกันนำถุงยังชีพพระราชทาน 620 ชุดมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลสุเทพประกอบด้วยหมู่บ้านดอยสุเทพ หมู่บ้านดอยปุย หมู่บ้านภูพิง และในตำบลช้างเผือกที่บ้านขุนช่างเคี่ยน เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ราษฎรของพระองค์ ทั้งยังได้สร้างความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น